สวัสดีครับผมพ่อเซียนเฮียวครับผม
ครับสวัสดีอินซี่ทุกท่านมันก็
นั่งอยู่ข้างทางเสียงรถกระดังพ้องกัน
รถหลายหลายเลย
ครับโอ้มือนี้ใส่แว่นตาดำยางรอเลยเนาะพ่อ
หมอมันเจ็บตา เจ็บตาไป
เจ็บตาบ่
บ่แม่นเลาเชื่อมเหล็กบ่
เออ
เชื่อมเหล็กนี่เด้
พ่อ
เจ็บตาก็เลยอืม
เฮ็ดร้านเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดเฮ็ดอีหยังบุให้ลูกสาวเฮ็ดร้านบ่สิเป็นร้านบ่พ่อนี่
เป็นร่างค่าละ
น่าจะเป็นร้านค้าเนาะ
คืออยู่คืออยู่
ครับ
คือร้านค้า
เออเป็นร้านค้า เป็นสร้างเองเลยบ่พ่อนี่
ลูกไส้ตัวมันเป็นสร้างบักมันมาจอบเมื่อกี้มันจะมาเฮ็ดงานแล้วแต่ เห็นเอาเลย
โอ้มาเห็นเขาก็กำลังถ่ายทำ
เออเลยขอ
กำลังถ่ายทำ <laughs> ถ่ายคลิปเพิ่นก็เลย
ตัวนี้ก็จะเอาขึ้นมาสูงหาก้อนก็สิพอได้น่ะแล้วบ้านนี้สิเอานั้น
เอาฝ้าบ่ครับฝ้าตีบ่ไอ้แผ่นฝ้าเช็ดแผ่นเช็ดราบ่ครับ
เนี่ยแผ่นที่เสร็จแล้วที่
เอาบล็อกขึ้น
เอ่อบอกขึ้น
ห้าหกก้อน แล้วก็ตีแผ่น
เพราะมันบ่เปลืองมันเลย
อ๋อ
ทั้งนี้คือกันว่าแต่ทั้งนี้นี่เฮ็ดครัวต่อไปอยู่
ครับ
มันแล้วเฮ็ดแล้วซุมนี้ก็สิได้ต่อครัวให้เขา
อืม โอ้ ดีอยู่ดอกคันเป็นสร้างเองเราก็เสียแต่ค่าวัสดุอุปกรณ์เนาะ
แต่ตัวนี้11,000พุ่นเด้น่ะ
ฮะ
เทพื้น11,000
ซี่แผกติ
อ๋อเอารถมาลงเลยบ่
สี่แผง เอารถมาลง โอ้ย เทธรรมดาเรามันก็ตายนั่นแหละ
ผสมติ
แม่นจั่งว่า
อ้าว โอ้ย ผมก็ซุมื้อนี้ค่าวัสดุอุปกรณ์ก็แพงเนาะ
เหล็กแพง
ครับ สิเฮ็ดอิหยังก็
เส้นละ 400นั่นเหล็กใหญ่เส้นใหญ่เส้นละ400นะ
เงินแสนหนึ่งเฮ็ดได้แต่ห้องน้ำ
อืออุปกรณ์
คันสิจ้างช่างนำ
อา
คันสิจ้างช่างนำ อันนี้เป็นสร้างเองก็ถือว่าประหยัดงบประมาณไปได้หลายเนาะพ่อ
อืมได้หลายอยู่
ครับ
มันเขาเอาประมาณ30,000 สร้าง
ครับ คันแม่นให้จ้างเขาเฮ็ดน่ะ
แม่นจ้างเขาเฮ็ด30,000สิได้แต่โครงจั่งซี้ล่ะ
อื
ได้แต่โครงตั้งเสา
ม
สิบ่ได้หมดทั้งพี่30,000
ครับ อ้าว บัดนี้งวดนี้ล่ะสิได้ค่าเฮ็ดบ้านคืน
อืม
<laughs> งวดว่างหนึ่งนี่ เลขชุดใหญ่มาตัวกลับเนาะพ่อ21แม่นบ่
แม่น
21 ออก 12 มาตัวกลับ
ออก 12
แต่ว่าอยู่ในชุดโตชุดคัดหกหางหั้นเราบ่ได้คัดออกมาเดะเนาะ
บ่บ่บ่
21 บ่ได้คัดออกมา
21บ่มีในสายตางวดที่มา
งวดว่างหนึ่งนี่งวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมาน่ะแม่น หนึ่งบ่มีในสายตามันก็เลยพลาด
ครับ ก็เลยพลาดไปเลย บาดนี้ ในส่วนของเลขสูตรเลขคำนวณสองตัวมาตัวล่างก็ยังเข้าดี
เขาคือเก่าตัวหนึ่งน่ะเขาตัวหนึ่งเขาหกแต่มันบ่เป็นหลักสิบแล้วไปเป็นหลักหน่วย
ต่อเนื่องอยู่ ครับ ไปเป็นหลักหน่วย
แม่นๆๆนี่
อ่า มันมีเก้ากับหกแม่นบ่พ่อ มันออกสี่หกก็ยังเข้าอยู่
นี่ๆๆๆ เนี่ยมันก็เข้าคือเก่าแต่มันไปเป็นหลักหน่วย ตามที่จริงมันสิเป็นหลักสิบ
ครับ
มันเลย ก็เลยพลาด ถือว่าพลาดตัวมันบ่เข้าเป้าเราเนาะ
ใช้เบิ่งเลขเลขสูตรของงวดที่ผ่านมาดูพอที่เป็นเลขสูตรคำนวณ
นั่นตัวนี้บ่นี่นะ
อันนั้นสองหนึ่งเนาะมันอยู่ในจุดใหญ่แต่ว่าเขาบ่ได้ดึงออกมาในหกคู่เนาะเพราะว่าของพอเซเนียบ่มีเด่นหนึ่งมันก็เลยหลุดไป
นี่ หลุด
นะครับ
มันเด่นศูนย์นี่กับเก้าว่ามันมันสิมาคักมันบ่มามันสิมางวดนี้ก็บ่จัก
ครับ เดี๋ยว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 นี่เนาะนี่เนาะนี่บอกครับ นี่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 
นี่นี่
นี่ครับเก้ากับหกมาตัวล่างนี่กะสี่หกครับก็ยังเดินดีอยู่สำหรับสูตรนี้แล้วก็มาล่างพร้อมนะครับ แล้วก็มาล่างนํเอาบานี้ ของงวดปัจจุบันที่จะถึงเนาะวันที่หนึ่งตุลาคม 2566อืม
แต่เบิ่งฟอร์มมันนี่เนาะให้ผมว่าน่ะเบิ่งฟอร์มมันคล้ายๆกับงวดที่มันออก78เพราะว่ามันมานำกันเด้บ่เข้าเลยงวดนั้นก็ได้ มันมาเข้านี้ก็เบิ่งในฟอร์มเก่ามันเนาะแต่ผมบ่ได้เอามา
เอาบ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งของ อันนี้รถ เดี๋ยวเบิ่งในส่วนของเลข เลขสูตรคำนวณก่อน เลขสูตรคำนวณสูตรสองสูตรบนพ่อ ได้เก้าสี่เจ็ดกับศูนย์สี่หก
แม่น
โดยปกติแล้วสูตรนี้ส่วนใหญ่จะมาสองตัวนะครับในสามตัว มันแต่ว่ามันหลุดไปสองงวด
รถ
จุดนี้หลุดไปสองงวด
อืม
แม่นปะครับ
แม่น
สองงวดก็คืองวดล่าสุดเพิ่งหนึงนี่เป็นงวดที่สองนะครับเพราะว่าก้อนนั้นนะมันเข้าแปดสองเด้ล่าสุดมันเข้าแปดสองเข้าสุดนี้
รถ อืม
ครับเข้าแปดสองแล้วก็มาหลุดสองงวดนะครับลองเบิ่งว่างวดนี้มันจะมาบอน่าสนใจอยู่เลขนี่หกศูนย์สี่หกนี่
ตีกลับบ่
ครับ แต่ว่าต้องต้องจับสองตัว
อืม
ครับเพราะว่ามันเคยแตกสามตัวอยู่ปีนี้แตกสามตัวไปแล้วหนึ่งรอบ สูตรนี้แตกสามตัวแตกไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เขาเขาจับคู่นี่ประมาณสามเทือสูตรนี้ มาสองตัวประมาณสามเทือเฉพาะปีนี้
วันอาทิตย์มันก็ถูกแล้วนะเพราะว่ามันศูนย์กับหกมันมา
วันอาทิตย์เด่นสี่เนาะ
เด่นสี่กับหกกับ
แม่นบ่พ่อค่ะ
ศูนย์เนี่ยถูกแล้วนะ
ครับ มาตามมาตามไอ้นี่มันมันบ่ครับ มาตามวันมันบ่
แม่น
ให้ว่ามาถือข้างแล้วสูตรกับสี่กับหกเด่นนี่
มาเออ มาถือข้างแล้ว
ครับ สูตรนี้ยังมีสี่อีกอยู่ดิ
สี่
โอ้ยสี่
สูตรนี้
สูตรนี้
คน
ก็มีสี่
กับสี่สี่คือส่งสีเด่นแต่พ่องวดนี้มักบ่พ่อมักเลขสี่บ่งวดนี้
มัก อืมมักมักสี่เจ็ดล่ะผมบอกไว้เลย
มักสี่เจ็ดบ่
บ่มัก
บอกไว้เลยซั่น
เออบอกไว้เลยมักสี่เจ็ดงวดนี้
บอกว่าได้มักสี่เจ็ดดิ
สี่เจ็ดเพราะว่าเฮ็ดหลักหน่วยมันได้เจ็ดเด้เจ็ดหนึ่งสองหลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยงวดนี้เด้อมันสิเข้าบ่บ่แต่มันเฮ็ดย้อนหลังมันเข้ามาสามสี่งวดแล้ว
อืม
หลักหน่วยได้ยังก็บ่
เจ็ดหนึ่งสอง
หลักหน่วยได้เจ็ดได้หนึ่งได้สอง
หลักหน่วยมีเจ็ดมีหนึ่งมีสอง
แม่น
โอ้
หลักหน่วยบนเด้บ่บ่ไปเทียบกับล่างลืม
ถ้ามาสี่เจ็ดงวดนี้เด้อตัวนี้ มีโอกาสสามตัวแตกเด้อนี่ถ้ามาสี่เจ็ดนี่เก้าเป็นหลักร้อยนี่สวยงามนี่นี่เก้าสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ด
นี่ล่ะ ว่าแต่ตัวนี้มันบ่ค่อยเข้าดอกบ่ค่อยเข้า
บ่ค่อยมาสามตัวมันจะมาสองตัวมันบ่
บ่ค่อยมาสามตัวหรือมันสิมางวดนี้ก็บ่จัก
มันก็เป็นไปได้อยู่ครับ
รอบ มันสิรอบปีแล้ว มันบ่เข้าจักเทื่อนี่แต่สองตัวมันก็บ่
บ่แมน ไม่เข้าสามตัว
เออ
มันเข้าสองตัวอยู่
เออ มีงวดหนึ่งบ่วะจำ
มันเข้าสองตัวอยู
ว่าแต่ตัวนี้มันเข้าดี่นี่สูตรนี้เข้าดี
ตัวนี้เข้าอยู่สองเทือแต่แต่ผมมาถ่าย
อืม
เข้าสูตรนี่เข้าอยู่สองเทือตัวนี้เข้าอยู่
บางงวดเขา
หลายเทืออยู่
บานั่นงวดอ่อนเนี่ยตัวนี้บางงวด
ครับ แต่ตัวนี้นี่
เข้าตลอด
เด่น เด็ดตัวนี้เด็ดนะครับ ตัวนี้เด็ดเลย
ส่วนมากจะเป็นล่างบ่พ่อ
สิ ล่างครับ
แม่น
ไปบนจักเที่ยบ่
สองตัวมาตัวล่าง
ยากสิมาบนเออยากสิมา
ยาก อ๋อ
ถ้าสิไปบนมันสิมันเข่าล่างแล้วอีกตัวหนึ่งมันสิไปบน
บน
โลด
อืม
เนี่ยแม่นสูตรนี้
ชุดนี้โอ้
ครับ
อืม
น่าน่าน่ามองเนาะ
สูตรนี้ ครับ
น่าจับตามองเด้อ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาล่างหนึ่งตัวนะครับ
ครับ
ถ้ามันสิไปบนมันสิแยกกันไปสองตัวมันสิแยกกันไป
แต่สูตรใหญ่นี่ก็ก็มักกันเด้นี่
เอาบาดนี้มาเบิ่งเลข เอาเลขดับพ่อเลขดับ FC ว่าสนใจเลขดับพ่อเซียนเฮียวว่าซั่นจะเอาเลขดับพ่อเซียนเฮียวไปจับเด่นบนว่าซั่น
นี่ๆๆตับก็เอาอยู่งวดที่ผ่านมานี่
เพราะว่า FC ที่เพิ่นเบิ่งเอ่อเบิ่งละเอียดเนาะเพิ่นสิสังเกตเลยฮะ
เอานี่งวดที่ผ่านมามันเอาอยู่ทั้งสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียงมาทางนี้จักหน่อยอืมเอาเห็นบ่อ่ะอ่าใส่งวดที่ผ่านมานี่บ่
นี่แหละ นี่แหละงวดที่ผ่านมา
อ๋อ นี่เด้นี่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 เพิ่นจับสองพ่อไปเด่นนี่เพิ่นได้นี่
เลขดับ
เพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยรอเบิ่งงวดนี้งวดนี้ดับเจ็ดเพิ่นเอาเลขดับล่างพ่อเนี่ย เพิ่นจะเอาขึ้นบน
อ๋อ
มันมาบน มันดับล่างแต่มันเด่นบนว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ นั่น
เพิ่นสังเกตมาหลายงวดแล้วนะครับ รอเลขดับล่างพ่อเซียนเฮียว จะเอาไปเด่นบนว่าซั่น
อืม
เจ็ด
ก็แม่นอีหลีน่ะเจ็ด
ครับ เจ็ดนั่นเข้าตัวพ่อมากอีหลีสี่เจ็ดนั่น
เออ เจ็ดนี่มันเจ็ดมัน มันเป็นเจ็ดหลักหน่วยแล้ว
หลักหน่วยป่ะครับ
หลักหน่วยบนตัวนั้นแล้วก็มีหนึ่งมีสอง
อ๋อหลัก หลักหน่วยบนพ่อมีเจ็ดมีหนึ่งมีสอง
แม่น มีหนึ่งมีเจ็ดมีสอง
ครับ
ฟันธงให้พร้อมมันนี่บ่มีพลาด
ฟันธงเลย หลักหน่วยบนมีเจ็ดมีหนึ่งมีสอง
สามตัวนี่บ่ให้พลาดเลยงวดนี้ว่ามันเฮ็ดคักเลยเติบ
เอาผมเขียนไว้ก่อนหลักหน่วยครับ
หลักหน่วยบนเนาะ
จับใส่สามตัวนี่โลดไผมักอีหยังจับใส่สามตัวนี่เลย
หน่วย
มีหนึ่ง มีเจ็ด
มีหนึ่งมี
มีสอง
มีสองมีเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดนะโลด <laughs> หรือมันสิมานำกันสามตัว <laughs> ยังบ่รู้มันเคยเด้
อื มสั่นตัวเว้าไปว่ามามันก็ได้ที่เด็ดเพิ่มมากสี่ตัว โอ้
สูตรแต้มน่ะเห็นบ่ที่มาถ่ายทำงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ผมมักแต้มเก้ากับแต้มสามผมไปตัดแต้มสามออกผมมายิงแต่แต้มเก้าแต้มแปดแต้มเจ็ดเห็นบ่เลขหกตัวนี่
อืม ครับ
แต่งวดนี้ยังบ่ได้เฮ็ดเลขนี่
เลขสุดเลขแต้มถูกแต้มนะบ่ครับ
เออสุดแต้มยังบ่ได้เฮ็ด
เอาบานนี้เบิ้งตัวนี้เลยบานนี้ หลังจากนั้นแล้ว เลขดับเสียวสิบ่ได้เขียนลงในนี้นะครับเด้อดับพ่อเซียนเฮียว ดับบน 8 ดับล่าง7นะครับ ดับบน 8 ดับล่าง 7 แต่ว่าในนี้สิบ่ได้เขียนลงอ่าบานนี้พออันนั้นเอาออกซะครับ สรุปลงในนี้แล้วปึ๊บนี่ โอ้ย <laughs> จักจังไดดอก <laughs> เอาเลี่ยงใส่เอาเด้อบาดนี้ เดี๋ยวครับ ซูมให้เบิ่งชัดๆนะครับ บทสรุปของพ่อเซียนเฮียว เอาทางนี้บ่เอาสั่นเด่นตามสูตรใหญ่ครับ เด่นตามสูตรใหญ่ ก็ยังมี C อีกเป็นตัวรองเนาะแต่ว่าเด่นตามสูตรคำนวณนี่ C เด่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเด่น 8 รอง 4 นะครับ ถ้าตามล็อกนี่นะครับ ตัวเด่นเป็น 8 ตัวรองเป็น 4 นะครับ สูตรคำนวณเด่น 4 นะครับ เพราะฉะนั้น 4 กับ 8 นี่เด่น แต่ว่าพอเซนเฮียวบอกว่ามัก 4 ครับ 4 7 นั่นแหละเอาสั่นพอเซนเฮียวว่า แต่ว่า
มักส่วนตัว
พ่อว่าบ่ว่องให้บ่4 7พอมัก วงบ่ครับ
ถ้าบ่งมือนั่นล่ะไป
เขาวงมือนั่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าพอสิบอกว่ามักสี่เจ็ดจัดไว้แล้วว่าซั่น
มันมันจั่งใดมันก็จับอยู่ในนี่ล่ะซุมวงนี่ล่ะ
อยู่ อยู่ในนี่อยู่แล้วติ
อยู่ในวงไว้แล้วแต่มันบ่ทันชัดนะ
ครับ
นี่เลขอาจารย์มาก่อนที่มันมาชนกัน
สิได้แบบวงคักๆมั่นใจรถติ
มั่นใจ ต่างคนต่าง
หลักสิบมีหนึ่งมีศูนย์มีหกอันนี้คือว่าไปตามสูตร
แม่น
นะครับ หลักสิบนี่เป็นได้ทั้งบนและล่าง ถูกป่ะครับพ่อ
แม่น
ส่วนหลักหน่วยหน่วยนี่หนึ่งสองเจ็ดนี่คือหน่วยบนนะครับ
บ่แม่นหน่วยล่างหน่วยบน
หน่วยบนหนึ่งสองเจ็ดคือหน่วยบน
บ่เกี่ยวกับล่าง
ครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับทาสีมาล่างน้ำกะ ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับผลพลอยได้ ส่วนเลขล็อกใหญ่ มันหลายตัวนะครับเนอกจังไดกะอ่าแปดห้าสี่สิบมันสี่สิบคูในนี่ แต่ว่าพอสเนียววงไว้ก่อนช่วงต้นงวดวงไว้ที่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็เก้าหกนี่คือตัวที่วงให้ว่าตัวที่เร่งไว้มาเท่าไป
อืม
นะครับ แต่ว่าสี่เจ็ดพอสเนียวก็มัก แต่ว่ายังบ่ทันวงดอก เดี๋ยวโค้งสุดท้ายล่อเบิงอีกหลาย ๆ อย่างก่อน
หมอสิเฮ็ดแต้มขึ้นมา มันสิลงแต้มใด
บาสิลงแต้มใดตีพ่อ
บางหั้นมันลงแต้มสามกับแต้มเก้าโอ้ยเว้ามาหนึ่งกับสองมันก็เป็นสามอยู่แล้วเลยใจหลาย
อืม ครับ ครับ มานี่
เพราะว่ามันไปตัดแต้มสามออกงวดนั้น
ครับ
ผมมันตัด ผมเอาแต่เก่าเนาะก็เลยพลาด
อืม
งวดนี้คือว่าจะบ่ให้พลาด
เลขสูตร 947 กับ 046 นะครับ คำนวณ
อืม
ล่างมาตัวมี 2 กับ 4 ครับ ตัวนี้เขาดีครับที่บอก อ่า อันนี้ต้องแจ้งไว้ว่าสูตรล่างมาตัวนี่เขาดีนะครับ สถิติเดินดี งวดที่ผ่านมาก็ 9 กับ 6 มา 6 ครับ ออก 4 6 รอบนี้ 2 กับ 4 จักสิไปจับใส่หยัง
สองกับ
ครับลองเบิ่งเดี๋ยวอ่าเลขไอ้นั่นเดี๋ยวพ่อมื้อไหนก่อนสิมาครับ อ่าอิหยังก็
ก่อนหวยออกสองมื้อ
เลขรับสายไหม
แม่นแม่น
เลขฝากชุดเลขฝากเนาะ
แม่นเอาสุดเลยครับ
งวดวันนึงนี่พันไปออกสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งซะเนาะสามสองศูนย์เนาะ
แม่น
สามสองศูนย์มันไปอยู่หน้าซะมาอีหลีแต่ว่าไปอยู่ทั้งหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่ว่าหลุดไปไกล
อืม
นะครับ ตั้งแต่เอาแนวทางมาลงสี่งวดนี่ ตั้งแต่ได้แนวทางมาสี่งวดว่าต่อไป
บ่ใกล้ดีๆมันไปอยู่หน้าก็สิว่าบ่ใกล้
ครับมันไปอยู่หน้านะครับ มีงวดนี้ล่ะ ที่มันออกไปไกลนะครับ หลังจากงวดแรกที่ได้มาคือออกสามตัวแตก งวดที่สองหลุดแต้มเดียว
อืม
นะครับ งวดที่สามก็เมื่องวดที่สามขอแปดเจ็ดป่าวะแปดเจ็ดออกเจ็ดแปดบ่
82นี่
ฮะ
82นี่งวดงวดก่อนงวด78เด้82
แปดสองขอก้อนบ่
เข้าก่อน
สี่แปดสอง
482นี่
อ๋อ
บน
แน่งวดแปดเจ็ดกับเขาดิ
87ก็เข้า
แต่ว่ามันเข่าสองตัว
แม่นเข้าสองตัว
ครับแล้วมางวดนี้ที่มันหลุดไปไกลเนาะ
แม่นหลุดหลุด
มันหลุดไปไกลก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจอยู่ก่อนหวยออกสองวันสามวันประมาณนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
เอาโอเคบาท
มันก็สิประมาณวันที่30
ครับ
ครับนั่น
อึ๊บอืมตัวเลขก็ชัดเจนแล้ววันนี้ขึ้นมาเบิ่งหน้าตาล่อเหลาของพ่อเซนเฮียวพี่
อืม
วานพ่นเหล็กสิ
มื้อนี้ใส่แว่นดำ
วานพ่นเหล็กเนาะ
กว่าสิได้ใส่แว่นล่ะ แสบตา
แสบตาเนาะเชื่อมเนาะ
อืม
เชื่อมนี่ เอ้า มันต้องมีหน้ากากดิพ่อ
มีอยู่กับแว่นตานี่ล่ะมันอืมอืมนั่น
แว่นตานี่ใส่แทนหน้ากากได้เลย
แม่น
อืม
แต่มันก็ควรมันเข้าคือเก่า
ครับ เดี๋ยวจังไหนกะ วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่พอวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดดียี่สิบเก้าสามสิบ
มันออกวันที่เท่าวันที่หนึ่ง
เลขออกวันที่หนึ่ง
กันยายนนี่
กันมีสามสิบมือ
เออวันที่29เพราะว่ามัน
ยี่สิบเก้า
ยนต์นี่มันต้อง30ได้ไหมแม่นบ่
สามสิบ แม่นครับ
ค่ะ แม่น
ยี่สิบเก้านะพอเนาะ
เออ29
เอาวันที่ยี่สิบเก้าด้วยครับ เดี๋ยวกาซิมาเอาแนวทางโค้งสุดท้าย ชุดเลขฝากเลขสามตัวสี่หางแล้วก็ชุดหกหางที่จะตัดออกมาเป็นชุดเน้นชุดสรุปโค้งสุดท้าย วันที่ยี่สิบเก้ารอติดตามครับผม เอามื่อนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่แหละวันนี้สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะขอบคุณพ่อหลาย ๆ ครับผม
ครับโชคดีโชคดี
ค่ะ